สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องพลายทองเพชรนะคะ วันนี้แม่ลำแม่ลำไยมาซอยอัน พอเสือเฮ็ดโรงทานจ้ามื้อนี้จ้ามื้อนี้ มื้อนี้ขยอยเพิ่นกำลังเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอยู่จ้าตอนนี้ นี่คือสู้จ้า ขยอยอย่าใส่มักนาวหลายเด้อ
จ้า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 
นี่จ้ามีแต่สาวสวยเลยจ้าเฮ็ดโรงทานจ้ามื้อนี้จ้าแม่ลำไยมาซอยกันเลยจ้ามื้อนี้
ก็ ก่อนอื่นนะครับก็ขอต้อนรับ
มื้อนี้การมี คนเจียวก็มาจ้ากับไข่ย่อยอันนี้คือโซ
สายบุญทุกท่านเนาะนะครับที่วันนี้นะครับได้มา
คือโซจ้า นี่จ้า ลวกเนื้อเต็มเลยจ้ามื้อนี้คนต่อคิวอันกินก๋วยเตี๋ยวจ้าเบิ่งจ้า
ร่วมทอดกระเป๋านะครับจาก
คนเต็มเลยจ้ามื้อนี้
นะครับร่วมกับทาง
ก๋วยเตี๋ยวบัตรคิวนะคะ กินต้อง
พี่น้องนะครับจากทางโรงงานนะครับโชคนิพนธ์หมูป่านะครับ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ ก๋วยเตี๋ยวบัตรคิวคุณโซ่เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวบัตรคิวมื้อนี้จ้า
จากจังหวัดนครปฐม
ไปเบิ่งอัน
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เดินทางมาเนาะ
การเพิ่นสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวทันบ่จ้านี่
นะครับตอนนี้นะครับโรงทานต่างๆนะครับก็
ลวกเส้นทันบ่นี่
เออลวกเส้นไม่ทันแล้วค่ะ
ได้ตั้งแล้วนะครับก็ท่านใดนะครับที่เดินทางมานะครับ
เพิ่นเจียวว่าลวกเส้นบ่ทันแล้ว ใส่เอาใส่เอาเลยลวกไอ้ลงไปใส่กะละมังเลยลงมาทั้งทีเลยนี่
ทานรับประทานแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวไปรับประทานที่หลังครับครับตอนนี้นะครับกฐินนะครับยังอยู่ในพิธีการแห่นะครับรอบหมู่บ้านอยู่นะครับตรงนี้นะครับก็ได้แห่ไปแล้วนะครับฉะนั้นก็ทุกท่านที่เดินทางมานะครับในวันนี้นะครับโรงทานเราเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
<laughs> มันสิทันคนกิน มึงจ้ะ กำลังเฮ็ดน้ำซุปอยู่จ้าตอนนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอัน โรงทานอีกหลายโรงจ้าเพิ่นมา จ้า มื้อนี้โรงทานของน้อง สร้างมาหลายเชือกจ้ามื้อนี้จ้าสร้างมาเต็มเลยจ้า
ก็ อ่ะ ท่านใดยังไม่ได้รับประทานอาหารนะครับก็ขอเชิญที่โรงทานแล้วกันเนาะนะครับ
มื้อนี้โรงทานของน้องหยังนะจ้า
สวัสดีค่ะ
บัดนี้สวัสดีค่ะจ้า
กินขนมจีนด้วยกันนะคะ
โรงทานของ
ของ
ของน้องหยังจ้าน้องสร้าง
สร้างของวันดีค่ะ
อ๋อของวันดีจ้า
ต๊อก
ครับ
นี่จ้า
แต๊กนะคะ
ก็ขอต้อนรับนะครับคณะสายบุญ
น้องหยังนะอีกตัวหนึ่ง
นะครับ
วันดีกับต๊อกแต๊กนะคะ
ทุกทุกท่านนะครับ
ไม่ใช่ช่อง
ช่องโชคทวีลูกแม่แบงค์นะคะ
ทุกสายทุกที่
อ๋อโชค
ฝาก
นะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามถึงนะครับ
ฝาก
ฝาก
วันนี้ก็
ติดตาม
ช่องโชคทวีลูกแม่แบงค์ด้วยนะคะ
ก่อนอื่นนะครับก็พี่น้องชาวบ้านนากลางนะครับทั้งหมู่เก้าหมู่สามนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับไปยังทาง
กับ นี่จ้ะ อืม มีหลายอัน อันนี้เลยจ้าเพราะว่าหลายโรงจ้า
บริษัทนะครับโชคนิพนธ์หมูป่านะครับจำกัดนะครับซึ่งนำโดยนะครับคุณสมพลนะครับท่านน้อยนะครับคุณเทพแก้วนั่งน้อยนะครับแล้วก็คณะกรรมการ
ทั้งพุ่นก็มีจ้าเป็นโรงทานเป็นนะ ข้าวปุ้นจ้า เบิ่งจ้า เอฟซีเขามาเบิ่งจ้านี่ ข้าวปุ้นเต็มเลยจ้ามื้อนี้
ทุกท่านนะครับที่
ของกินก็เต็มของหวานโรงทานก็มีเต็มเลยจ้ามื้อนี้จ้า
ได้มาที่ปักกฐินนะครับได้มาทอดกฐินนะครับเพื่อร่วมกันนะครับสร้างนะครับอุโบสถ
มื้อนี้สิพามาเบิ่งโรงทานอีกหลายโรงจ้าบ่ทันได้มาฮอดเลยตอนนี้จ้า
ของ กลางนะครับของเรานะครับในครั้งนี้ นะครับ แล้วก็ขอบคุณพระนะครับ ที่สายทุกท่าน
มื้อนี้กำลังเฮ็ด
น้องนะครับ
น้ำซุปอยู่จ้าตอนนี้เบิ่งจ้า
นะครับ ที่ก็อาศัย
อ๋อ จ้านางนำขบวนมาแล้วจ้า เบิ่งจ้าแห่กฐินอ้อมศาลาสามรอบจ้า มื้อนี้คนเต็มเลยจ้ามื้อนี้จ้า เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอัน มื้อนี้บัวบานลากกฐินจ้าต้น กฐินของบัวบานจ้ามื้อนี้จ้า โอ้ ปู่ทองใบก็มาจ้าวันนี้จ้ามาแห่ขบวนจ้าวันนี้จ้า
นะครับตอนนี้นะครับก็
นี่ปู่ทองใบโตบักใหญ่เลยจ้าปู่ทองใบโอ้นู่นบัวบาน
บัวบาน นู่นบัวบานเลยนะ
อ้าวนี่พอเสือก็มานำมาคุมบัวบานจ้ามื้อนี้
ความทุกคนกับของไทย
เนื้อบัวบาน
นะครับตอนนี้นะครับท่านประธานในพิธีนะครับก็
ก็ตนึกจะพารูปบัวบาน
อุ้ย อะไรนี่
อันนี้อะไรนี่ ทำไมคุ้มหนาขึ้นแท่นี้โอ้ย
นะครับร่วมกับ
นะจ้ะ
พี่น้องนะครับชาวจังหวัดนครปฐมนะครับ
บัวบานลากกฐินไปแล้วจ้าวันนี้มีขบวนหลายคนจ้าอยู่อยู่ข้างหลังจ้ามีแต่สร้างงามมีแต่ตุกงามๆเลยจ้ามื้อนี้
ได้ ร้อยแล้วนะครับแล้วก็ยังมีนะครับเป็นอย่างตีเนาะนะครับ
เดี๋ยวสิพา
ช้างต่างๆมากมาย
โอ้บัวบานลากกฐินไปแล้ว
นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนแล้วกันนะครับในนามสถาบันต่างๆของภาคสามนะครับก็ขอต้อนรับ
เอามาเฮ็ดหยังนี่
ไอ้
อีกครั้งนะครับ การจังหวัดนะครับตู้
รอแม่
นะครับคุณอำเภอนะครับ
มื้อนี้บัวบานลากกฐินไปแล้ว
ท่านประธานในพิธีนะครับคุณสมพงษ์น้อยครับคุณแก้วน้อย
โอ้มื้อนี้บัวบานใส่ชุด อันแต่งโตสวยย่างสวยเลยจ้ามื้อนี้โอ้
นะครับแล้วก็ ได้นะครับ ได้เลย
ผ้าแดงพร้อมจ้ามื้อนี้
ยานะนะครับก็พี่น้อง ชาวจังหวัดนครปฐมครับก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ลานบุญลานกุศลนะครับของวัดแจ้งสอนทุกประการนะครับของเราในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับไปยังเอฟ
บัวบานลาก กฐินไปแล้ว มื้อนี้ปู่ทองใบย่าง
ซี นะครับทาง
ย่างก้อนนั่นบัวบานจ้ามื้อนี้จ้า
นะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง ทางบ้านเรานะครับถึงได้ในวันนี้นะครับที่ทางนะครับตามโต๊ะนะครับในงานทอดกฐินสามัคคีนะครับกับทางวัดแจ้งสว่างสังฆทานในวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากมายนะครับก็วันนี้นะครับ
กองกฐินบัวบานโอ้ได้กองกฐินหลายมื้อนี้เงินบัวบานหลายๆแฮงมื้อนี้
สารนะครับ เวลา นะครับตามโต๊ะนะครับ
บัวบานทำบุญได้กองกฐินเต็มเลยมื้อนี้
ตาม
เดินตามตาทองไป
เห็น ตามเรื่องนะครับตอนนี้ในตำแหน่งจังหวัด นะครับเกี่ยวกับเรื่องการ
โอ้ ไปดูตะลุ่นถุงกล่องกันจ้าตอนนี้จ้าโอ้ เล่งกล่องแล้วจ้าพอที่นี่ ถ่ายวิดีโอเป็นบอนี่ โอ้ใส่โอ้คุณจ้า โอ้ตะรุ่นเพิ่นนั่นพญารุ่นเพิ่นนั่นถ่าย YouTube แล้วถ่าย YouTube เป็นบ่นี่
บอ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 ไทยเป็นซื่อ
บ่ถ่ายเป็นซื่อๆบ่ โอ้ยถ่ายเป็นและปะนี่ละตัวนี่ มึงจ้า สร้างมิตรตูงามเลยจ้าสร้างเต็มเลยจ้ามื้อนี้จ้า
สวัสดีนะคะ
มื้อนี้สร้างตกงานมาเต็มเลยจ้ามื้อนี้มาสิบ้าน มาทำบุญจ้ามื้อนี้จ้า อ๋อไผ่คำเมืองจ้า สร้างงานตกบกใหญ่เลยจ้า จ้าโอ้บัวบานหยุดแล้ว มื้อนี้คนเจียวแต่งตัวยังหล่อเลยจ้ามื้อนี้จ้าเบิ่งจ้า เบิ่งคนเจียวจ้าโอ้ ดาวบางคนก็แต่งตัวโอ้แผนกอันนี้แผนกหยังนี่แผนกถืออ้อยให้บัวบานกินบ่ อ๋อ แผนกถืออ้อยให้บัวน้องบัวบานกินจ้า มื้อนี้โอ้ ต้นกฐินของบัวบานโอ้ยยังสวยเลยจ้า ทำบุญจ้ามื้อนี้บัวบานเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญสุ เทื่อเลยจ้างานใดก็ต้องมีบัวบานอย่างเดียวเลยจ้า แต่ว่าบัวบานเฮ็ดบุญโอ้ เบิ่งชุดบัวบานโอ้ยยังสวยเลย สร้อยคอก็สวยจ้าสร้อยคอของบัวบานจ้า นี่ปูท้องใบจ้า ปูท้องใบก็กินอ้อย เบิ่งโอ้ คุณตารุ่นจังไดนั่งถ่ายรูป YouTube คักแท้นั่น
ร้าน ร้านถือไม้แทนค่ะ
ไหน
น้องบอดี้ค่ะ
โอ้น้องเบอร์ดี้ถือไม้แท่นนั่นปูจ้าเบิ่งจ้า อืม โอ้ ร้านถือไม้แท่นแล้วแท่นปูแล้วจ้า โอ้ยกินยังแซ่บเลยบัวบานนี่จ้า อ้าวได้กินกล้วยแล้ว ของมาของบัวบานเลยค่ะกินกล้วยจ้ากินได้สุอย่างเลย โอ้นี่น้องบอดี้จ้าน้องบอดี้ถือไม้อันไม้แท่นปูจ้าปูนั่งถ่าย YouTube อยู่อันบนรถจ้า ว้ายบัวบานอยากกิน กล้วยแล้วจ้า อ้าวบัวบานลากกฐินไปแล้วจ้าตอนนี้จ้า อูลากอย่างเร็วเลยจ้า บัวเผาบัวบานนั่นเผากลับบ้านจ้า อ้าว คุณแม่คุณยายเพื่อนเอา อ้อยให้น้องบัวบานกินจ้าเพราะว่าให้บัวบานได้กิน
เอาแนวลูกก๋วยเตี๋ยวให้แน่มันบ่พอ
เดี๋ยวเดี๋ยว